ความคิดเป็นอนิจจังปรากฏอยู่ภายใน ความรู้สึกบังคับไม่ได้เป็นไปอยู่เสมอ สองสิ่งสองประการนี้เรียกว่าเป็นธรรม คือเป็นอนัตตาบังคับไม่ได้ การปฏิบัติธรรมจึงเป็นการฝึกปัญญาอริยมรรคขึ้นมา เพื่อที่จะเฝ้าสังเกตเห็นสิ่งที่ปรากฏเป็นไปอยู่ สิ่งที่บังคับไม่ได้ดังกล่าวนี้เอง เมื่อเห็นแล้วก็จะทำให้ประจักษ์แจ้งกับตนเองว่าสภาวะทั้งปวงคือทั้งความรู้สึกและความนึกคิดดังกล่าวนั้น เป็นสภาวะเกิดดับเปลี่ยนแปลงบังคับไม่ได้เป็นอนัตตา มิใช่เรามิใช่ของเราไม่มีตัวตน เป็นแต่เพียงกระแสแห่งความนึกคิดปรุงแต่งเกิดดับเปลี่ยนแปลงอย่างนั้นเท่านั้น นี่เลยเรียกว่าเป็นการเข้าไปเห็นและเข้าไปรู้แจ้งธรรม การฝึกเห็นธรรมรู้แจ้งธรรมที่ปรากฏอยู่ภายในเสมอ นั่นแหละเป็นทางเดินสู่พระนิพพาน เป็นทางที่จะกำจัดกิเลสตัณหา สิ่งที่เป็นทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงเสียได้